ยอดเศรษฐีสวดมนต์กัน กิจกรรมความเพียรครั้งที่ แปด วันนี้เป็นวันที่ สิบสาม เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เรามาเริ่มสวดมนต์เจริญจิตภาวนากันเลยค่ะ บัดนี้เป็นวันที่ สิบสาม เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ แปด ที่ข้าพเจ้านางสาวญดา ก้องวณิชกุลชัย ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ <coughs> บทสวดชุมนุมเทวดาบทที่หนึ่ง Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane vatthumahi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย Imāni sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Imāni sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Imāni sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเม สรณัง อัญญัง พุทโธเม สรณัง วรัง เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โสตถิเม โหตุ สัพพทา นัตถิเม สรณัง อัญญัง ธัมโมเม สรณัง วรัง เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โสตถิเม โหตุ สัพพทา นัตถิเม สรณัง อัญญัง สังโฆเม สรณัง วรัง เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โสตถิเม โหตุ สัพพทา บทที่เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโส ภควา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุคโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิ สัตถาเทวมนุสสานัง พุทโธ ภควาติ ธัมมานุสติ สวากขาโต ภควตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สังฆานุสติ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปริสยุคานิอัตถปริสปุคคลา เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรัง ปุญญเขตัง โลกัสสาติ บทที่สิบ รัตนสูตร ยานีถาภูตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะอันตริเคสัพเพวะภูตาสุมนาภวันตุ อะโทปิสักกะจะสุนันตุภาสิตัง ตัสมาหิภูตานิสาเมธะสัพเพเมตังกะโรธะมานุสมานุสยาปชายะทิวาจารัตโตจะหารันติเยภลิงตัสมาหิเนลักขถะอัปปมัตตา ยังกินจิวิวัตวิตังอิทาวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนาโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุยะขังวิราคังอมตังปณีตังยาทัสสะ ยะทัชชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุยัพ ยัมพุทธเสโทปริวัญญนยีสุจิงสมาธิ สมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปะ ปัสทาจัตตาริเอตานิยุคาธิโหนติเตยักขินายาสุขตัสสะสภะสวา สวกา เอเตสุทินนานินะมหัพพลานิ อิทัมปิสังเฆรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยสุปยุตตามหามนสาทัพเหนะนิกามิโนโคตมสาสนัมหิ เตปฏิปตาอมะทังวิไคยหารัตถามุทานิพุติงพุชมานา อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยะทินคลี ยะทินทคีโลปทวิงสิโต สิยาจตุภิวาเตภิอสัมปกัมปิโย ปะทูปมังสัพปุริวสัง สัพปุริสังวทามิโยอริยสัจจานิอเวจะปัสสติ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยอริยสัจจานิวิภาวยันติ คัมภีรปเนน คัมภีรปนะปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหติสุภัปปมัตตานะเตภวังอัตถมามณีมทิยันติ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ สทาหะสัสหาวัสสะทัสสมนาสปัน สัมปันทยายะตยัสสุธัมมาชหิตาภวันติสักกายทิฏฐิวิ จิกิจจิตัญจะ สีลัพพตังวาทิปยัตติกินจิปะ จะตูหะปาเยหิจะวิปมุตโตจะทา ชะจาภิทานานิอภัปโตกาตุง อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ กินจาปิโสกัมมังกโรติปะปากัง กายเยนะวาจายุทธเจตวะเจตสาวา อาภัพโสโตปัสสะปกิจฉทายะ อาภัพพตาภิ ทิฏฐปทัสสา วุตตาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วนะปะคุมเพยถาพุสสติ สักเค คิมหานะมาเสปทมัสมิงคิมเหปทูสมังธัมมวรังอเทสยินิพพานคามิปรมังหิตายะอิธัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วะโรวรัญญูวะ วะระโทวราหโล อนุตตโรธัมมวรังอเทสยิอิทัมเปพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขีณัง ปุราณัง นวัง นัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายะกิเต ยติเก ภวิ ภวัสมิง เต ขีณพีชา อวิรุฬหิฉันทา นิพพันติธีรายทายัมปทีโป อิทัมปิสังเฆรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยานีทะภูตานิสมาคตานิกุมภุมวานิวายานิวะอันตริกเข ตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังพุทธังนะมัสสามะสุวัตถิโหตุ ยานี ยานีทะภูตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะอันตริกเข ตถาคตังเทวมนุสสปูชิตัง ธัมมังนะมัสสามะสุวัตถิโหตุ ยานีทะภูตานิสมาคตานิ ภุมวา ภุมมานิวายานิวะอันตริกเข ตถาคตังเทวมนุสสปูชิตัง สังฆังนะมัสสามุสุวัตถิโหตุ บทที่สิบเอ็ด อาตานาติยปริตระ วงเล็บบทย่อ สัพพโรควินิมุตโต สัพพสันตาปวัชชิโต สัพพเวรมติกันโต นิพพุโตจาตุวังภวะ สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสสันตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสสนิจจังวุฑฒาปจายโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พลัง บทที่สิบสอง อาทิตตปริยายสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา ขยายังวิหารติ ขยาสีเสสัตถิงภิกขุสหัสเสนะ ตัตระโขภควา ภิกขุอมันเตสิสัพพังภิกขเวอทิตังกิน จะภิกขเวสัพพังอทิตังจักขุงภิกขเวอทิตังรูปาอทิตาจักขุวิญญาณังอทิตังจักขุสัพพโส อาทิโตยัมปิทังจักขุสัพพัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาสุขังวา อทุกขมาสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะขินาโทสักขินาโมหขินาอทิตังชาติยาชาระชารามเน นโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวทามิโสตังอทิตังสัทธาอทิตาโสตวิญญาณังอทิตังโสตสัพพโส อาทิโตยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทติยังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะขินาโทสักขินาโมหขินาอทิตังชาติยาชารามรเนโสเกหิปริเทเวหิทุกเกหิโมทมัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวทามิ คานังอทิตังคันธาอทิตาคานวิญญาณังอทิตังคานสัพพโส อาทิตโตยัมปิทังคารสัพพัสสปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอิทิตังเกนะอทิตังอาทิตังราคะขินาโทสักขินาโทหักขิหะขินาอทิตังชาติยาชารามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทโหมนัสเสหิ อุปายาเสหิอทิตันติวะทามิ ชิวหาทิตาลัสสะอทิตาชิวหาวิญญาณังอทิตังชิวหาสัพพโสอทิโตยัมปิทังชิวหาสัพปัจจ ชิวหาสัพพัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะกินาโทสักขินาโมหขินาอทิตังชาติ ยาชารามรณีนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวะทามิกายโยอทิโตโพธัพพาอทิตากายวิญญาณังอทิตังกายสัพพโสอทิโตยัมปิทังกายสัพพสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะกินาโทสักขินา โมหักขินาอทิตังชาติยาชารามรณีนโสเก หิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวะทามิมโนอทิโตธัมมาทิตามโนวิญญาณังอทิตังมโนสัพพโสอทิโตยัมปิทังมโนสัพพัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวายัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะขินาโทสักขินาโมหักขินาอทิตังชาติยาชารนามเร ชารามรณีนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวทามิ เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกจักขุสมิปิสมิงปินิพพินทติรูเปสุปินิพพินทติจักขุวิญญาเนปินิพพินทติจักขุสัพพัสสะ จักขุสัพพัสเสปินิพพินทติยัมปิทังจักขุสัพพัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุ อทุกขมสุขังวาตัสสมิงปินิพพินทติ โสตัสสมิงปินิพพินทติทัสสัทเทสุปินิพพินทติโสตัตวิญญา ปิ โสตัตวิญญาปิ นิพพินทติโสตสัพพัสเสปินิพพินทติยัมปิทังโสตสัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวามนสุขังวา เตตัสมิงปินิพพินทติ ฆานัสมิงปินิพพินทติ คันเทสุปินิพพินทติ ฆานวิญญาเนปินิพพินทติ ฆานสัพพัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังฆานสัพพัสสปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตังสุขังวา ทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพพินทติ ชิวหายะปินิพพินทติ ละเสสุปินิพพินทติ ชิวหา วิญญาเนปินิพพินทติ ชิวหาสัพพัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังชิวหาสัพพัสสปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตังสุขังวา ทุกขังวา อมทุกอมอทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพพินทติ กายสมิงปินิพพินทติ โวทัพ โผฏฐัพเพสุปินิพพินทติ กายวิญญาเนปินิพพินทติ กายสัพพัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังกายสัพพัสสปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตังสุขังวา ทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพพินทติ นะมัสมิงปินิพพินทติ ธัมเมสุปินิพพินทติ โมมโนวิญญาเนปินิพพินทติ มโนสัพพัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังมโนสัพพัสสปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตังสุขังวา ทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพพินทติ นิพพินทังวิราชติ วิราคาวิมุตติ วิมุตติ วิมุตต วิมุตตัสมิง วิมุตตมีติ ญาณังโหติ ขีณาชาติ สุติสัง พรัมมจริยังกตังกรณียัง นาปรังอัต อิทธัตตายาติปชานาตีติ อิทัมอโวจะภควา อัตตมานาเตภิกขุภควโตภาสิตัง อภินันทุง อิมัสมิน ยะปนะเวยกะละมัสมิงพัน ยมาเน ตัส ตัสสะภิกขุสสะ สหัสสะอนุปาทายะ อสเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ บทที่สิบสาม อนัตตลักขณสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา พาราณสียังวิหรติ อิสิปตเน มิกทาเย ตตะระโคภควา ปัจจวัคคีเยมิภิกขุอมันเตสิ รูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจะหิทังภิกขเวอัตตาภววิสนะ ยิทังรูปังอาพาทายะสังวัตเตยะลัพเพทะจะรูเป เอวังเมรูปังโหตุ เอวังเมรูปังจะมาอโห อโหสีติยสมาจะโคภิกขุรูปังอนันตาตัสมารูปังอาพาทายะสังวัตตินะจะลัปปติรูเปเอวังเมสูตังโหตุ เอวังเมรูปังมาอโหสีติ เวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทังภิกขเว อัตตาภววิสนะยิทังเวทนาอาพาทายะสังวัตเตยะ ลัพเพทะจะเวท นายะ เอวังเมเวทนาโหตุ เอวังเม เวทนามาอโหสีติ ยัสมาจะโข ภิกขเว เวทนาอนัตตา ตัสมาเวทนาอภาทายะสังวัตติ นะจะลัพภติเวทนายัง เวทนายะ เอวังเมเวทนาโหตุ เอวังเมเวทนามาอโหสีติ สัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทัง ภิกขเว อัตตาอภววิสสะ นะยิทังสัตตาสัญญาอภาทายะสังวัตเตยะลัพเพทะจะสัญญายะ เอวังเมสัญญาโหตุ เอวังเมสัญญามาอโหสีติ ยัสมาจะโข ภิกขเว สัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอาพาทายะสังวัตติ นะจะลัพภติสัญญายะ เอวังเมสัญญาโหตุ เอวังเมสัญญามาอโหสีติ สังขาราอนัตตาสังขาราจะหิทัง ภิกขเว อัตตาอภวิสังสุ นะยิทังสังขาราอาพาทายะสังวัตเตตุง ลัพเพทะจะสังขาเรสุ เอวังเมสังขาราโหตุ เอวังเมสังขารามาอเหสุนติ ยัสมาจะโข ภิกขเว สังขาราอนัตตาตัสมาสังขาราอาพาทายะสังวัตติ นะจะลัพภติสังขาสุสังขาเรสุ เอวังเมสังขาราโหตุ เอวังเมสังขารามาอโห อเหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณัญจะหิทัง ภิกขเว อัตตาอภวิสสะ นะยิทังวิญญาณังอาพาทายะสังวัตเตยะ ลัพเพทะจะวิญญาเน เอวังเมวิญญาณังโหตุ เอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติ ยัสมาจะโข ภิกขเว วิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอาพาทายะสังวัตติ นะจะลัพภติวิญญาเน เอวังเมวิญญาณังโหตุ เอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติ ตังกิงมัญญถะ ภิกขเวรูปัง นิจจังวาอนิจจังวาติ อนิจจังภันเตยัมปนานิจจัง ทุกขังวาตังสุขังวาทุกขังภันเตยัมปนานิจจัง ทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมานุปัสสิตุง เอตังมะมะ เอโสหมัสสมิ เอโสเมอัตตาติโน เหตังภันเต ตังกิงมัญญถะ ภิกขเว ภิกขเวเวทนานิจจาวาอนิจจาวาติ อนิจจาภันเตยัมปนานิจจัง ทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกขังภันเตยัมปนานิจจัง ทุกขังวา ทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหสมัส เอโสหมัสสมิ เอโสเมอัตตาติโน เหตังภันเต ตังกิงมัญญถะ ภิกขเวสัญญานิจจาวาอนิจจาวาติ อนิจจาภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาปริ นามธัมมังกัลลังนุตัง สมุนปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเอเหตังภันเต ตังกิงมัญญถะภิกขเวสังขารานิจจังวาอนิจจ วาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาทุกขังภันเตยัมปนานิจังทุกขัง วิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภัน เต ตังกิงมัญญถะภิกขเววิญญาณังนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวาตังวาติทุกขัง ภันเตยัมปนานิจจังทุกขังปริ วิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเตตัสมาหิภิกขเวยังกินจิรูปังอตีตานาคตปัจจุปันนังอัจฉตังอัจฉตังวาพหิทธาวาโอลาลิกังวาสุขังสุขุมังวาหีโนหีนังวาปณีตังวายันทุเลสันติเกวาสัพพังกูเปเนตัง มะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติเอเมตัง อวเมตังยถาภูตัง สัมมัปปัญชยายะ สัมมัปปัญญายะทัตถพังยากาจิเวทนา อตีตานาคตปัจจุปันนาอัจฉตปะอัจฉตวาอัจฉตาวาพหิทธาวาโอลาลิกาวาสุกุมาวาหีนาวาปณีตาวายาทุเลติทันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโส อัตตาติเอวเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญา ทัตถพังยากาจิสัญญาอตีตานาคตปัจจุปันนาอัจฉตาวาพหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณียาวาทูเลสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพังเย เกจิสังขาราอตีตานาคตปัจจุปันนาอัจฉตวา อัจฉตาวาพหิทธาวาโอลาลิกาวาสุกุมาวาหีนาวาปานิตา วาเยรูเทสันติเก วาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหมัสมินติหมัสมินะเมโสอัตตาติอเมอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพัง ยังกิญจิ วิญญาณัง อตีตานาคตปัจจุปันนา อัจฉตังวา พหิทธวา โอฬาริกังวา สุขุมัง วาหีนังวา ปณีตังวา ยันทูเรสันติเกวา สัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเมโสหมัสมิ นะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมปัมสัมมัปปัญญายะทัตถัพพังเอวังปัสสปัสสังภิกขเวสุตวา อริยสาวโกรูปัสมิงปินิพพินทติ เวทนายปินิพพินทติ สัญญายปินิพพินทติ สังขาเรสุปินิพพินทติ วิญญาณัสมิงปินิพพินทติ นิพพินทินิพพินทังวิรัชติ วิราคาวิมุตติ วิมุตตัสมิง วิมุตตมีติญาณังโหนตุโหนติขีนาชาติ อุสิตัง พมจริยังกตังกรณียังนาปรัง อิทัตตายะ อิทัตตาติปชานาตีติ อิธัมโวจะภควาอัตถมนาปัญจวัคคียาภิกขุอวะภควาโตภาสิตัง อภินันทุงอิมัสมิน จะปนะเวยากรณสมิงพัญญมเนปัญจวัคคียานังนะภิกขุนังอนุปาทายะ อาเสวหิ จิตตานิวิมุตจิงสูติ